ต้องคณะสงฆ์เลย
คณะสงฆ์เรียกเขาให้ท่านไปเผยแพร่ ตามชนบทจังหวัดอีสาน
แพร่พระพุทธศาสนา
ท่านก็เลยไม่เห็นใครก็เลยมาเรียกอาตมาอาจารย์คำกลับไปติดตามท่านไปด้วย
แล้วตอนนี้อาจารย์คำยังอยู่ไหมคะ
อยู่ หนองคาย อยู่บึงกาฬน่ะจังหวัดบึงกาฬ
ไปดิ
ก็ดังนะ
ก็ต้องไปดิ
พ่อคะป้าเดบอกว่าจะไปอ่ะหาหลวงพ่อทองคำอ่ะ
บึงกาฬก็คือถ้ำนาคา
อ๋อไม่ใช่หรอก ไม่ใช่นี่ทำ ภูวัว
ที่ท่านอยู่นะคะ
ถ้ำภูวัว
แล้วหลวงพ่อได้เจอกับหลวงปู่คำ
ก็เจอกันทุกปีตั้งแต่สมัยหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ พอวันเกิดทันทีท่านก็มา
ท่านก็จะนึกถึงอดีตกันนะเรา
อ๋ออดีตก็เคยติดตามไปมาไปไหนมาไหนไปด้วยกันทั้งนั้นอาจารย์คำ
อายุเท่าไหร่แล้วครับอายุท่านบรรดา
ไม่80 กว่าเหรอ
84แล้วมั้ง
เห็นไหม
แก่กว่าท่านรอบนี้
งั้นหลวงพ่อต้องรีบไปแล้ว
ฮะ
ไม่หลวงพ่อต้องรีบไปหาพระองค์นู้น
ท่านบอกเจอกันทุกปี
ไม่มาแล้ว
แต่ไม่ได้เจอที่บึงกาฬ แสดงว่าอยากจะไปใช่ไหม
เคย งานหลวงพ่อยังอยู่ท่านก็มาประจำทุกปีงานวันเกิด
กราบหลวงพ่อ
เรายังบริจาคยังไม่เห็น พอพูดถึงก็มีกิจกรรมร่วมกับหลวงพ่อที่เนี่ยนั่งสมาธิ
มันก็น่ารำลึก
อาจารย์คำวัดสมาธิ ท่านเป็นกัลยาณมิตรกันอ่ะ เป็นคู่กัน ไปไหนไปด้วยกัน
ภาพที่หลวงพ่อเล่าว่านั่ง
นั่ง
หลับ
นั่ง
น้ำลายไหล
มันไวขนาดนั้นนะเนาะก็แบบน่ารักอ่ะเป็นวัยที่
เหนื่อยนะ
ปฏิบัติ
ลงไปเดินบิณฑบาต
ไปปฏิบัติทั้งคู่
ปฏิบัติ ชวนเนเรา ทำความเพียรกันตั้ง7 วัน 7 คืนนะว่างั้น
ช
วนเอาไงก็เอากันไปวางไง ครูบาตอนนั้นเรียกกันครูบา ครูบาเอาไงก็เอางั้นสู้ทั้งนั้น
ครูบาอาจารย์อ๋อคำว่าครูบามาจากครูบาอาจารย์
ก่อนนี้เป็นครูบา
แล้วนึกว่าเรียกพระทางเหนือเรียกครูบา
หลวงพ่อวิริยังท่าน ใช่สององค์เนี่ยเนรกับอาจารย์คำนี่แหละไปไหนไป ไปสร้างวัด
สององค์นี้
สร้างวัดเสนาว่างวัดลาซาเนี่ยต้องส่งไปก่อน
ไปบุกเบิกเลย
บุกเบิกก่อนเลย
สององค์นี้
ตอนที่ก็ยังไม่เจริญอ่ะ ตอนเริ่มต้นใหม่ๆไป
พอรู้ว่าสององค์นี้ไม่ทะเลาะกับใครแน่
ไม่ทะเลาะกัน
คือไม่พูดไม่จาไม่ทะเลาะใครแน่เลยสององค์เนี่ยไปธรรมทูตได้
งานปฏิบัติ
งานปฏิบัติอย่างเดียวอย่าทะเลาะ
อยู่ปราจีนไขโต้เนี่ยก็มาด้วยกัน
อ๋อเหรอคะ
ปี 2511 เนี่ยตอนยังไม่มีอะไรเลย สั่งให้มาปักกฎไปก่อน ปักกฎ ก็มา มันสั่งให้ไปไหนไปหมดแต่นั้นน่ะ ไม่เคยขัดอ่ะ
อดีตนี่มันสำคัญเนาะพอเล่าแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจ
ถึงว่า
ชอบที่หลวงพ่อบอกว่า เรามาได้ยังไงเนี่ย
ก็
ย้อนไปแล้วเอ๊ะเรามาได้ยังไง
ยังนั่นที่ย้อนหลังไปแล้วยังเรามาได้ยังไง
หลวงพ่อส่ง